สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะทุกคน หลังจากที่คลิปที่แล้วเราไปตลาดกันมานะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำขนมจีนน้ำยาปลาร้ามานะคะ ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ช่วยกันทำค่ะ อยู่กันหลายคนก็ช่วยๆกันทำนะคะ ทุกคน ช่วยกันทำช่วยกันกินนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปดูคลิปกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูยาวๆเลยนะจ๊ะทุกคน หยุดหยุดงานยาวๆค่ะ ก็หากิจกรรมทำกันนะคะ ทำของกินช่วยกันนะคะ ทุกคน ช่วยกันกินช่วยกันทำค่ะ เอาน้ำปลาร้าใส่ก่อน น้ำปลาร้า โอ้ย เยอะเกินไปป่ะเนี่ย
ตอนตอนตอน
เดี๋ยวหาว่าใส่ปลาร้าน้อยอีก
ตอนตอนตอน
ปลาร้าตอนๆทั้งนั้นเลย ปลาร้าปลากระดี
ปลากระดีเหรอคะ
อืม
ไม่เราไม่เห็นนานนะไม่ปลากระดี
ปลากระดีล้วนๆแซ่บๆ
ทอดแล้วเมื่อก่อนเนี่ยทอดปลากระดีแกงทอด ทำไมไม่เห็นตลาดไปหาปลาไม่เห็นปลากระดีเลยเนี่ย
หอมมากเลยเห็นไหมวันนี้เปิดมาเนี่ยหอม
ว่ามันมีมัน
เดี๋ยวหาว่าโอ้ยใส่ปลาร้าน้อย ไม่ถึงปลาร้าเดี๋ยวนี่เกินแน่เลย เกินถึงแน่เลย
ตอนปลากระดีหอมมากเลยอ่ะ
หอมไหม
หอม
นี่ขนาดขนาดยังไม่ได้ปรุงนะเนี่ยไม่อยากจะอวดเลยฝีมืออ่ะ
หอมมากเลย
โอ้โห ใส่ผงชูรสอย่างเดียวก็น่าจะอร่อยแล้วนะเนี่ยวันเนี้ย
ฝีมือ
ฝีมือ
ไม่ได้เกี่ยวกับผงชูรสเลย
ไม่ได้เกี่ยวแต่ต้องใส่ไง ไม่ใส่ก็จะไม่ ไม่ใส่ก็จะแบบว่าไม่คักบันได เดี๋ยวเอาพริกไปตำก่อน มาตำเด้อพริกอ่ะ แรงไม่พอตำเสร็จช้า
หอม
หอมไหมอ่ะ
ที่หอมมากหอมปลาร้า
หอมเนาะ โอ้ปลาก็น่าจะใกล้จะได้แล้ว
ปลาก็เต็มหม้อแล้วนะ
ปลาอย่างเดียวก็เต็มหม้อแล้วเนี่ย
โอ้ยรับลม
เกลือ
โคกหินนะนะน้ำมีโคกหินนี่
ฮะ
น้ำมีโคกหินนี่
อะไรนะ
โคกหิน
โอ้ยนี่ได้นี่เดี๋ยวตำเรื่อย
พวกหินมันตำยากมันเวลามันใส่ปลาเดี๋ยวเอาปลาไปตำก่อน
อ๋อ
ถ้าต้องตำไปที่ละเม็ด
อืม
ถ้าตำรวมมันตัวนะไปไล่เอาที่ละเม็ดนะ
เอาปลาไปแกะตำก่อน
ร้อยสามสิบบาท
อ้าว
ใส่ตีนด้วยวันนี้
ว่า ช่วงนี้แม่งมันไม่ให้โอนตังค์เลยด้วย Shopee ไม่ไม่ไม่รู้ว่ายังไงไม่มีโอนผ่านธนาคารยกเลิก
มันเปลี่ยนใหม่
ก็ไม่ต้องโอนดิเก็บปลายทาง
เออผมลำบากเวลานั้นเราไม่อยู่มึงแต่เมื่อเราโอนมามันขึ้นมาโยนไว้ให้ไง
อืม
โยนโยนอะไร
ใช่มันโลเลยคนตรงอ่ะมันโยนถุงไปเลย
โยน โยนเข้า
ไอ้นี่โยนได้ก็โยน
ใช่
อะไรดีๆก็สั่งมาเผื่อบ้างดี
ไว้ดีอยู่มันทำงานดีงานมันดี
โอ้ข้นมากเลยอ่ะ
ฮะ
น้องน้อง ต้นหอมผักชีมา
เนี่ยต้นหอมต้นหอมอยู่ข้างล่างเออต้นหอมมันเยอะหน่อย
เอาเยอะไหม
เยอะด้วยเออให้มันหอม ไม่ได้ไปหมดเอาไปกินด้วย โอ้ต้นหอมเขาที่มันดีมาก นะ
ที่
ร้านที่เห็นเยอะ
น้ำรังครก
เออล้างไปเลย
อืม
อร่อยอร่อยทั้งครก
เต็มหม้อ
ตีนตีน
ยังไม่ได้กินเลยอร่อยแล้ว
นี่ ตีนตีนตีนโอ้
ตัวนี้เปล่าเดี๋ยว
ย
โอ้ยตีน
ข้นมากเลยอ่ะ
อรุณ
แค่คิดก็อร่อยแล้วเนี่ย
กินน้ำจีน
ทำไมทำเก่งงี้วะ
ไว้กินข้าวกินอีกก็ได้ดิ
หอมอ่ะ
มันบอกตัวตัว
แล้วก็รอนะ
โอ้เดี๋ยวสายมันก็หมด
ตัว
ไฟไม่ได้ไม่ได้เดือดไม่ได้ร้อนกับเรานะก็รอไปเรื่อยๆค่ะ
ปลาหวาน
เขาเรียกอะไรนะตา
สายๆมันก็หมดนะ ด่าไม่พอยังเอาเอาเอาไปเข้าไปอีก
ขนาดขนาดเรื่องตู้ของเรื่องตู้ของอ่ะหัวเกิน
ผงชูรส นิดหน่อย
ตอนนี้ก็ตอนนี้เขาบอกว่า
ดูดิน่ากินมากเลยอ่ะ
เปิดไฟสูง
น้องแดงตอนนี้เขาว่าไอ้ห่า ตอนนี้เดี๋ยวไปอีกอ่ะ ตอนนี้ยังเรียกหาอีกนะ
ไอ้ที่อะไรของมัน
มันวิ่งวิ่งคืนไฟมันต้องส่องตาเขาเหยียบตาเขา
เออ เออตอนนี้เขาว่าไอ้ห่าเอ้ยมัน เดี๋ยวก็ไปไอ้
ปลานิ้นสดให้มันเนี่ยมันเฮ็ดนะ
เนี่ยมันนินสดเลยเนี่ยตัวละร้อยเลย
ว่าออกไปเมื่อเช้าออกไปแต่เช้าว่าไปไหนมา
ซื้อตัวละร้อยเลย
ผมเข้ามามั่งวิธีออกไปอ่ะผมเข้ามาจากตลาดวิธีออกไป
นี่
มันจะเพิ่มเออ
ใส่หอม ไม่อยากจะคนเลยกลัวมันจะไม่เดือด
เออ
อืม
เสาร์ในวันอื่นวันศุกร์วันศุกร์
ไป
หรือว่าพรุ่งนี้วันศุกร์
วันนี้วันศุกร์
วันเสาร์
เออ
นี่ค่ะ
ลุกสังวันเลยวันนี้
เนี่ยน่ากินมากเลยดูดิ
เนี่ย โทรศัพท์แบตเบิร์ดนะไม่ได้
เอน่ากินมากเลย โอ้
เข้าเรื่องยาง
น่ากินมากน่ากินมาก
น้อง น้องเคลียร์พื้นที่
ไป
เตรียมแล้ว
เอาเคลียร์แล้วเหรอ นี
จัดการ
เหลือ่แต่จานเตรียมรอเตรียมจาน
เสร็จแล้ว ไปกินกันเลยจ้า
เอาเดี๋ยวรอก่อนเตรียม
กินขนมจีน
นี่เนี่ยดูดูป้ามุ้ยทำอะไรให้กินเนี่ยเนี่ยดูดิลูกเนี่ย
ผักผักผัก
อืม
ผมไม่นำ
ทำขนมเส้นจ้า
น้ำยาขนมจี
น้ำยาขนมจีนกินไหมลูก
น ชอบ
อืม
ไอ้นั่นมันขนมจีบลูกไอ้นั่นขนมจีบ
อะไรนะ อันซาลาเปาด้วยนะก็คือขนมจีบนี่
น้องไม้ไม่รู้หรอกน้องน้องไม้รู้แต่ข้าวปุ้น
ขนมจีนสี่โล
ก็ปุ้นก็ปุ้น
ข้าวปุ้นข้าวปุ้น มาเด้อน้องไม้
อืม
ข้าวปุ้นสี่โลค่ะวันนี้
อยากไหมลูก ว้ายรู้แต่แต่มาม่า
ข้าวปุ้นสี่โลให้พ่อสองโลคนเดียว
พ่อได้ยาดีแล้ว
พ่อตัวเองสองโล
เดี๋ยวให้มันให้มันเดือดก่อนพี่เรื่อง
อืมพ่อได้ เออพ่อได้ยา
เดี๋ยวอย่าพลิกงี้ไม่ได้เดี๋ยวก็เห็นต้องพลิกงี้
เราก็มีเหมือนกัน บี เอ็ม อ่ะ
รั่วหาเรื่องรั่วหรือซึม
น่าจะลืมเติมที่สีบอก
กินข้าวกับอะไรนะ ข้าวทำขวัญ
เดี๋ยวเตรียมไม่ให้เดี๋ยวเตรียมไม่ให้ครับ
แต่อย่าพลิกอย่างนี้นะถ้าพลิกอย่างนี้จบเลย
เดี๋ยวป้าจะซื้อ ป้าจะซื้อกะละแมไปให้
เฮ้ย
ต้องพลิกอย่างนี้
อันนี้อันนี้จบแล้วเอาเอามาแล้วเหรอ
นี่ค่ะ
แม่ตีนไก่นี่นี่
ตีนตีนตีนล้วนๆเลยเนี่ย
โอ้โห ไก่อะไร
ไม่เห็น เอามาเอามาเอามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
โอ้โหนี่มันมันตีนนกนกกระจอกเทศป่ะวะเนี่ย
เออ
ใหญ่ยังวะ
เจนกสั่ง เจนก เจนกสั่งเจนกอยากทีหลัง
หอม
หนูกินข้าวกับอะไรลูก
โตเป็นสาวหมดแล้วมั้งเด็ก
จ้ะ
ไม่เห็นนานแล้ว
อืม
โอ้ สูงสูงจะสูงกว่า
นะเรื่อง โตเป็นสาวหมดแล้วมั้งไม่เห็นนานแล้ว
สูงกว่า จะสูงกว่าหนูแล้ว
บริการตัวเอง
ร้อย น่าจะร้อยไอ
อุ้ยเอาจานใหญ่ๆดีกว่า
ห้าสิบนะสูง
เห็นแต่เล็กๆตอนอยู่นู่นอยู่อะไรนะ
ฟังนี่ ฟังสิ
โอ้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าฮัลโหล
สวัสดีแล้วสวัสดีแล้ว
อืม
จำจำได้ น้าน้าน้าชาย
จำไม่ได้หรอก
จำไม่ได้เนาะอันนี้ตัวอันนี้คนคนเล็กไม่ใช่
ไม่ได้เจอนานแล้ว อันนี้คนนี้คนคนโตไป
คนโตคนโตไปโรงเรียน
โต เป็นสาวแล้วมั้ง
จะกินให้เหมือนชาวบ้านเขาหน่อย
โอ้
ใช่
ลงไปว่ายน้ำได้เลยไหม
โอเคนะจ๊ะแค่นี้แหละ
ลงไปปั๊บเพียบกันไงเลยไหม
แค่นี้แหละลูกเดี๋ยวพ่อไม่ทันเพื่อน
เออ
ไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา
เดี๋ยวสมชายกินหมดปาก
เออไม่ได้นะลงเนี่ยกินไวนะ
กินไวเค็มไว กินแล้วหนีเลย
มา
กินแล้วหนีเลย
เอายังมีมีอยู่วะนี่นะ
แค่นี้แหละ
ว่าจะเก็บรถ
อ่า
หน่อยอยู่วันนี้ขี้เกียจแล้ว
เอาสมชายเอาให้หน่อย
ถ้าซื้อเยอะเดี๋ยว
นะ
พอแล้ว
ไม่ทัน
มามาได้ได้ไม่มีปัญหา มีปัญหาอยู่แล้วเอาไปเลือกอันไหนให้เลือกก่อนให้สิทธิ์เลือกก่อนเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาอันนี้ไปนะ ไม่ให้เลือกแล้วไม่เลือกเอาอันนี้ไป
เดี๋ยวแกก็เดี๋ยวแกเดี๋ยวแกก็ น้อยไปน้อยไป
ให้ ให้เลือกแล้วไม่เลือกเอาอันนี้ไป
เออเออเออ
ใส่อะไรวะเนี่ยวะ
แล้วมาทำอะไร
มะเขือซีกนึงก็โอ้ยจานอย่างกับทางม้าลายเว้ย
อ้าว ต้องเอาให้ไม่เหมือนเพื่อนดิ
จะได้ไม่หายเหรอ
อืม
เออเนี่ยกินสมตัวอยู่จานกับคนอ่ะ
เออ เออ
คืออยู่
ของเราไม่ได้ของเราของเราต้อง
ใช่
ต้องโคตรกับเพื่อนโคตรโคเลย
นี่
โคตรโพบักโมบักแตง
ของเด็ดนี่ของเด็ดอยู่นี่นี่
เออของเด็ดนะเพิ่งทำใหม่ๆเลย
เออเนี่ย
แฮกอยู่ที่นี่
หอมดีเลย
ของเราโคตรโค เพราะว่านับนับคน
จัด จัดหนักจัดเต็ม
ต้องใช่
ฮะ
นับคนมาแล้วต้องคนละสองจีน
คนละสองทีเนี่ยนั้นเดี๋ยวเดินไม่ได้กระเพกกระเพกอีก
ใช่ใช่ใช่ นับมาเรียบร้อยแล้วว่า
เดี๋ยวเดินกระเพกกระเพกอีก
สามตีนก็พิการ
เออสามตีก็ไปไม่เป็นอีก
นี่แหละ นับมาเรียบร้อยแล้วคนละสอง
สงสัยว่าตีนไก่หรือตีนนกกระจอกเทศวะเนี่ย
เออ
ใหญ่ยังวะ
แล้ว เยอะกว่านั้นก็ไม่ได้อีกรอบละไม่ได้ว่านั้นรอบละสอง
รอบแรกรอบแรก
รอบละสอง รอบละสองคืน โลกโลก
อืม ถ้าเป็นครูด้วยรวยเลยโดนสอบอีก ค้างคาวตัวนี้มันเชื้อโรคเยอะ
แต่อีสานเขาก็กินแต่เอ้ยไม่สดตีนไก่มัน
ตีนไก่สดแล้วมันจะกินได้ไงวะ
ผม ผมตีนนกกระจอกเทศ
ตีนไก่ใหญ่ๆเลย
ผมมันตีนนกกระจอกเทศ เนี่ยโตนี้อีกหน่อยเป็นตีนช้างแล้วเนี่ย
อืมอืม
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องหัวฟูแฟมิลี่ด้วยนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า